ขอบคุณนะครับ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ครับ ขอให้มีความสุขนะครับ ร่วมด้วยช่วยกัน ขอบคุณครับ
อยู่ตรงนี้ ตรงนี้
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ มาลัยน้ำใจนะครับ จากเจนิดนะครับ เจนิด พยัคฆภูมิพิสัยนะครับ
ถึงลำโขงพี่นั่งลงร้องไห้ หาจนทั่วแดนไทยน้องจากไปหนีหาย จำจะข้ามลำโขงหาอนงแก้วใจ จะข้ามลำโขงไป หาสามใบที่เวียงจันทน์ กราบวิงวอนพระธาตุหลวงให้ดลช่วยให้ได้พบ คนสวยเหมือนดังที่ใฝ่ฝัน ตามหานวลน้องจนถึงนครเวียงจันทน์ ไม่เห็นแม่เงาจอมขวัญ พี่แทบจะกลั้นใจตาย พี่ตามหาคนงาม จากสารคามไม่รู้ว่าเจ้าไปไหน จึงฝากเพลงร้องลอยก้องกับสายลมไป ได้ข่าวแล้วแม่สามวัยให้รีบ
ชัยดาวจรัสฟ้าพร้อมด้วยพฤกษาดาวกระจายจ้า
ขอเชิญท่านพบกับการแสดงของชมรมแต่งผมเสริมสวย เมืองมหาสารคาม โอ้ย มากันเด้อพี่น้องเด้อนี่ ซ้อมมือเดียวนี่ ซ้อมมือเดียว เปิดว่าอาบานวงสายัณห์สัญญา ซ้อมมือเดียวเด้อนี่ ซ้อมมือเดียว ซ้อมตอนขึ้นรถนั่นละ
เลงเขาอาจารย์นักดนตรีเลงเขา เอาให้ถืกใจเพิ่นเบิดส่วนสู่แนวมื้อนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับมาลัยน้ำใจนะครับจากท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เยี่ยมกับไว้เยี่ยมกับไว้ เป็นทนายครับ ยืนซ้อยผมหลายจนดอกใหญ่มัด สนุกสนานด้วยกันนะครับหน้าเวทีนะครับ
มองที่เฮาเคยนั่งบอนว่าเขาบ่สบาย เป็นภาษารักไอ้นอนนตักละพักผ่อนกายา
เอา
ไอ้บอกว่าลอกลงมา
ไปคนละเทียมมาเนี่ยเอารอดเลย
ที่น่าสิมาแต่งงาน
มันอย่างเดียว
เสียงฟ้าห้อง ห้อง ห้อง น้องนั่งซึมเศร้าเหงาไว้สถาน ผ่านมาหลายปีก็มีวี่แววก็ห่างกระทานไปอยู่แดนไกล
เอา
ไหลลืมแล้วบ่
เตะกันไปเลยดิเตะหน้าเตะหลังเตะกันไป
บ่หลอกให้น้องฝันหวานลืมสาวอีสานและหมอลำแล้วบ่
เออ เตะหัวหน้ากันเลยดิ
เฮ้ยเฮ้ย รอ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 คอยคอยรอตั้งโกพะวอ พนมมือขึ้นมาก็จอภาวนาให้อายมาพอ มือหลับตาคนคอยทางมาเงาบ่อยๆยังรอคำมั่นสัญญา คนคอยทางมาขอแต่งงาน เสียงฟ้าห้องเปรี้ยง ห้องเปรี้ยง ห้องเปรี้ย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 งห่างแต่นาน้อยพ้นคอย
ตัวแทนครับตัวแทนทางชมรมครับตัวแทนชมรมครับ
เอางานนี้ลำก่อนสิ่งก่อนสิ่งผสมสติงลำสิ่งลำยาวลำยาวลำยาวลงหัวสาวให้ลูกก่อนลูกก่อนละมาย้อนใส่แค่
ก็จะได้บันทึกภาพนะครับแดนเซอร์เราครับแดนเซอร์แล้วครับเชิญด้านหน้านะครับด้านหน้าเลยนะครับแดนเซอร์นะครับ นะครับ นี่ครับประธานชมรมนะครับแต่งผมสมสวยเมืองมหาสารคามนะครับคุณแม่แพรดูนะครับเป็นพิมพิธาพัฒนาธิดานนท์นะครับมอบน้ำใจให้กับทางผู้แสดงนะครับ
ครับ นักแสดงยังอยู่ต่อนะครับหลัง
อยู่เดินยังครับยังเดี๋ยวคุณจันทรานะครับจันทราพรคลังแสงนะครับเดี๋ยวเจอนะครับ เรียนเชิญนะครับ คุณจันทราพรคลังแสงนะครับ มอบน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้กับทางชมรมนะครับ 40,000 บาทนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวครับจะพูดร้านแดงบาร์เบอร์ครับร้านแดงบาร์เบอร์นะครับมอบให้กับทางชมรมนะครับขอบคุณครับ
ไฟไฟไฟอำเภอยางชุมน้อยแล้ว
ครับ แบบนะครับโดยมองกล้องตรงๆนะครับมองกล้องตรงๆนะครับ
มาฮอดแล้ว กันกับไทยเลดอุล่อง อ้าวกีฬา